สวัสดีตอนเช้าที่ Siguniangshan นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะ ไปที่ Shuangqiaogou ก็คือตอนนี้ก็คือแต่ว่า Shuangqiaogou มันเปิด 8:30 เราก็เลยจะรออีกแป๊บนึงแล้วก็ค่อยเรียกรถไปเพราะ Shuangqiaogou ห่างจากโรงแรมแค่7กิโลก็คือใช้เวลาไม่เกิน15นาทีคือแป๊บเดียวจริงๆอ่ะแล้วนี่คือโรงแรมที่เราพัก แล้วเจอกันที่ Shuangqiaogou ครับ แล้วเราก็มาถึงที่ Shuangqiaogou แล้วนะคะ นี่ไง ถึงแล้ว นี่กำลังจะเดินไปเข้ากัน ไปครับ ก็คือกำลังเดินขึ้นบัสนะคะ ได้นั่ง ข้างหน้าก็ได้เรื่อง โอ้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 อย่าพักอย่าพักอย่าพัก
在下来的时候，可以顺时针围绕着佛塔转3圈，心中默念藏传佛教中的六字真言：嗡巴尼贝咪吽，祈祷家人平安，万事顺遂。
แล้วเราก็มาถึงจุดแรกของ Siguniangshan นะคะ ก็คือจุดที่เรียกว่า หงชานหลิน ก็คือเหมือนป่าต้นสนประมาณนี้ ซึ่งตรงนี้จะมองเห็น ภูเขา3-4ลูกเนาะ ก็คือจะมี ต้ากูเหนียงเฟิง เอ้อกูเหนียงเฟิง ซานกูเหนียงเฟิง แล้วก็เหยากูเหนียงเฟิง ซึ่งอันที่สูงที่สุดอ่ะ ก็คือเหยากูเหนียงเฟิงลูกสาวคนเล็ก ส่วนอันที่เตี้ยที่สุดอ่ะ เป็นลูกสาวคนโต ต้ากูเหนียงเฟิงนะคะ เขาบอกว่าเพราะว่าลูกสาวคนโตต้องช่วยพ่อแม่เลี้ยงน้อง มันก็เลย แบบ ตัวเล็กสุด นี่บรรยากาศรอบๆจะประมาณนี้ นี่ ไป คิดว่าอันนี้คือคนเล็ก อันนั้นคือคนโต อีกสองคนคือคนรองกับคน ที่สาม
พี่สาว น้องสาว อยู่ด้วยกันนั่นแหละ
แล้วจุดที่สองก็คือ โปตาลาเฟิงนะคะ อยู่ที่ระดับ 3,700 ข้างหลังเป็นซือกูเหนีย แล้วก็ข้างๆจะเป็น เจดีย์สีขาว วันนี้ แล้วเราก็จะมีสวนสน ให้เราเดิน แล้วนี่ก็คือจุดที่สองนะคะโปตาลากง ก็คืออันนั้นก็คือมีเจดีย์สีขาวอยู่อันหนึ่งเนาะ เหมือนจะ เป็นแลนด์มาร์คของตำแหน่งที่สองมองไปก็จะเห็นเจดีย์แล้วก็ถ้าเป็นตรงนั้นจะมองไปจะเห็น ภูเขาสี่ลูกนั้นนะคะ ก็คือเห็น360องศา ประมาณนี้ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินขึ้นไปตรงเจดีย์สีขาว นี่วิวข้างหลัง เราจะเป็นภูเขา สีลูกนั้น ก็ นั่นจะเป็นเจดีย์สีขาว นี่ ภาษาทิเบตเต็มเลย นี่
เราก็คือไม่มีเปลี่ยนท่ากันเลยนะ ไม่รู้จะเอาท่าไหน
ไม่รู้จะถ่ายท่าไหน
เอาหลังชนกันก็ได้
ต้องเดินไกล เราไม่เห็นภูเขาเลยข้างหลัง ตรงนี้ก็คือ ซื่อกูหนาโชซัวชื่อกูหนาซัวนะคะ ก็คือเป็นวิวทะเลสาบข้างหลังเป็นซื่อกูเหนียงชาแล้วก็ มีต้นไม้ตายอยู่ที่ นี่มันก็สวยนะเห็น ดูมี ภูเขาสะท้อนกับแม่น้ำด้วย ที่ริมทะเลสาบนะคะ กำลังจะเดินไปอีกมุมหนึ่ง ที่มันไกลขึ้น คนมองเราเหมือนตัวประหลาดอะ ทำไมอะก็เราอยากถ่ายอะ ฝั่งโน้น เดี๋ยวเดินไปถ่ายตรงสะพานตรงโน้นดู มุมนี้ก็คือจะมีต้นไม้ต้นนี้ นี่ต้นนี้ ก็ สวยมาก อันนี้เป็นจุดที่4นะคะ จุดที่เขามาล่องแพกัน อันนี้ แต่ว่าเราจะไม่ล่องแพ เดี๋ยวเราเดินลงไปดูกันว่า ข้างล่างริมแม่น้ำมันเป็นยังไง และตรงนี้ก็คือจุดที่4นะคะ เนี่ยอยู่ป่า ตรงนี้เขาจะมาล่องแก่งกันเพราะว่ามันมีแม่น้ำนี่ แต่ว่าเราไม่ล่องนะคะ เพราะเรากลัวเปียก เดี๋ยวไม่มีชุดเปลี่ยน ไป ดูประมาณนี้ ที่เขาล่องแก่ง ระวังเปียกนะ อ้าวเด็กนั้นเมื่อกี้ อ๋อเด็กคนเมื่อกี้ ไปจ้ะไปต่อ ตรงนี้เป็น จุดต่อมานะคะ จากต่อจุดล่องแพเรียกว่า เฟิง จูซั่ว ก็คือจะเป็น วิวของต้นไม้ป่า ต้นไม้แห้งๆแต่ว่าก็จะได้อีกฟิลหนึ่งต่างจาก ที่ที่ลงเมื่อกี้ อีกฟิลประมาณ ที่บอกว่าเป็นต้นไม้อะค่ะ ที่มันแห้งแล้ว อยู่ภูเขา ก็คือสวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะคนละแบบกับที่ไปจุดแรก ใช่ค่ะ เดี๋ยวลองเดินไปดูกันว่า มุมไกลๆ ถ่ายมาจะสวยแค่ไหน นี่ เพลงพี่คิววงปัวจริงๆแล้ว มาอยู่จีนแต่ได้ฟังเพลงไทยนะคะทุกคน นี่ สวยอยู่นะ ประมาณนี้เนาะ พอเราเดินมาสักพักนึงเราก็จะเจอกับวิวแบบนี้ก็คือ น้ำตกอยู่ข้างล่าง สวยมาก ถ่ายรูปมาคือสวยมากๆสวยแบบ โอ้ไม่ใครได้เดินในพลาดมาก นี่ เป็นแบบนี้เลย เป็นจุดที่6นะคะ ข้างหลังจะเหมือนมีแพนด้าหนึ่งตัว แต่ชื่อจะอะไรจำไม่ได้ อ่านไม่ออกด้วย แต่ก็สวยไปอีกแบบนึงไป แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีร้านค้า ใครหิวก็คือ ตรงนี้ได้ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็ถึง จุดสุดท้าย ของซื่อกูเหนียงซานชื่อว่าเหรินชานกัวผิง ที่ระดับ ความสูง 3,300 ข้างล่างจะมี เจดีย์สีขาว นี่ชื่อนะคะ แล้วก็เลยไปจะมี เจดีย์ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8ก็คือมีทั้งหมด 8 อัน วิวประมาณนี้ สวยเนาะ จะพูดถึงความประทับใจของซื่อกูเหนียงซานนะคะ ก็คือสวยตั้งแต่นั่งรถขึ้นไปจนถึงจุดสุดท้ายอ่ะ คือมองเห็นเนาะ ยอดเขาที่มีหิมะแทบตลอดเส้นทางเลยตอนช่วงท้ายๆ แล้วคือโค้งไหนก็สวย ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง ดังนั้นก็ไปที่จุดที่1ที่แบบ มองเห็นซื่อกูเหนียง ครบทั้ง4คน เอ้ย 4ลูกเนาะ แล้วก็ค่อยๆไต่ ระดับความสูงลงมาเรื่อยๆ ก็คือแต่ละจุดที่เขาจอดให้ลงอ่ะ แนะนำว่าลงทุกจุด เพราะว่าแต่ละจุดสวยต่างกัน ก็ แต่ส่วนใหญ่background ข้างหลังก็จะเห็นภูเขา สีขาว ทุกอันเลย แล้วก็จะมีลำธารเป็นวิว เป็นช่วงๆ แล้วก็ มันเป็น feel ที่แบบต้นไม้สีเขียว แต่กับแม่น้ำ แล้วก็ท้องฟ้าสีฟ้า คือประทับใจมาก สวยมาก แนะนำว่ามาค่ะ ไปเจอกันที่ถัดไป มาเดินเล่นที่ตูจิงเยี่ยนตอนเย็นนะคะ หลังจากที่มาถึงนี่ประมาณ5 โมงเย็นก็กลับไปเก็บของ หาอะไรกินตอนเย็น อ๋อ แต่ว่าจริงๆคือไฟมันก็เปิดแล้วแหละ แต่ มันยังไม่มืด ทุ่มไหม มันยังไม่มืดนะ มี คนมาออกกำลังกายเยอะมาก ออกกำลังกายแบบเป็นเพลง ตูจิงเยี่ยนตูจิงเยี่ยน กำลังไปดู จื้อไพฉงเมาตอนเย็นนะคะ ไป อ่ะนี่ จื้อไพฉงเมาตอนเย็น จื้อไพฉงเมาตอนเย็น หลังจากที่เดินหลงมาสุดท้ายเราสองคนก็มาถึง นาเชี่ยว แล้วนะคะ <laughs> นี่ อันนี้ เข้าฟรีเข้าฟรี ไม่มีทางกั้นเราเข้าฟรี อ๋อ อันนี้นะคะบนสะพาน หลานเฉียว ที่เราจะมาดูน้ำสีฟ้าจริงเขาเรียกว่า
ไม่มีที่จะให้
<laughs> หลานเหยียนเลย น้ำตาสีน้ำเงินประมาณนี้ และนี่นะคะก็คือ สะพานกับแม่น้ำที่เขาเรียกว่า หลานเหยียนเลยเนาะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ สวยมาก แต่ว่าสีในกล้องจะเพี้ยนๆหน่อยแต่ว่าของจริงจะเป็นสีฟ้านะคะ หลังจากที่ดูไฟเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปละแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เตรียมตัวไปที่ เผิงโกต่อไปบ๊ายบาย เราไปนอนกัน